ขนาดเราเก็บผักเอาชวนแซ่เอา
<laughs> เก็บผักก็ได้ใส่สวน
เอ็นนี้ก็
สบายดีทุกคน <laughs> เต็มม่วงสบายดีตอนแรงเนาะวันนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยน้องสายแล้วเนาะเชิงตอนนี้น้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กจะพากันไปเก็บผักอยู่มองที่น้องตุ๊กเคยถ่ายเก็บผักมองเก็บผักนอกให้ทุกคนเบิ่งค่ะเนาะเป็นส่วนผักของเพิ่นซึ่งน้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กจะพากันไปเก็บผักนอกเอ้ยเก็บผักนอก
เดี๋ยวก็
<laughs> เอ้ยบ่แม่นเก็บผักหอมปลอมเนาะซึ่งผักหอมปลอมมันจะเอามาใส่
เก็บผักหอมป้อม
ใส่ลาบใส่ก้อยใส่อย่างต่างๆเนาะอัน ในงานแต่งดองของน้าสาว4 โมงอะไรบ่
4 โมงแล้ว
4 โมงอะเนาะทุกคนซึ่งน้องตุ๊กกับน้องกิ๊กจะพากันไปเนาะไปเก็บอยู่พุ่นเดี๋ยวเราจะพากันไปเหือนทันแล้วเราจึงพากันค่อยไป เก็บอะไรบ่กุกกิ๊ก
ไปทุกอย่างไป
นะกิ๊กเก็บอะไรบ่
โอ้ของงานดอง
อ๋อคือสิหลายนะทุกคนเพราะว่าถ้าเก็บน้อยก็คือสิแบบว่าบ่พอเนาะก็ต้องได้แบบว่าเก็บเอาหลาย
โอ้ ดีใจหมดนึกว่าแม่ตู้มาสิก็ นึกว่ารถแม่ตู้
ฮ้อนเนาะทุกคน
ตู้สิมาฮอนแล้วก็
แม่ตู้มาวะแม่ตู้มามื้อนี้ว่ะ
สิฮอดและดิ
แม่ตู้สี่เพิ่นไปอยู่บ้านน้ำยอนเพิ่นทุกคนเนาะซึ่งบ้านน้ำยอนทางก็แถวอันแถวทางไปลงแจงพุ่นเลยเนาะ บ้านน้ำยอนพุ่น
สมานเท่านี้แหละ
ซึ่งอันลูกของแม่ตู้หลายคนนะ
7
แล้วมีผู้ไปอยู่พุ่นแน่7
8
7 7 8คนพุ่น
10 คน
10คนเนาะ
ตาย3
ตายสามยัง7
เสียชีวิต3
ละ เพิ่นก็มามื้อนี้ไปโดนแล้วทุกคนคิดฮอดเพิ่นเนาะ เดี๋ยวแม่ตู้มาก็สิถ่ายแม่ตู้ไปพร้อม นี่เพิ่นก็เกี่ยมเครื่องไว้ที่เรียบร้อย
เรียมาอีกแล้ว รถ <laughs> บอกแม่นอาหาร
มันจะเอาข้าวเอาของกินอันไปดองนะ
เกี่ยมโต๊ะอันนั้นโต๊ะเป็นมองที่เราจะเฮ็ดเนาะ อีเพิ่นได้สิไปเก็บกุกกิก
พ่อฝนเขาที่บอก
บ้า
โอ้ยเรียกมาแล้วที่นี่เอาเบาตามนั้นแล้วก็แล้วแต่ว่า
เอ๊ะอีหวาย
เอาไปเอาอยังไงไอ้มวย
นั่นน่ะ ฉันบอกเอาแล้วก็
เอาเต้นไอ้มวยก็
นี่ทุกคนน้องตุ๊กมาฮอดมองที่จะเก็บเพียงฮอยเนาะเป็นมองเก่าที่น้องตุ๊กมาเก็บแต่มาเก็บแต่ <laughs> ที่มาเก็บผักนอกแต่ละเทื่อหั่นแหละ แล้วบัดนี้เราจะได้มาเก็บด้วยตัวเอง ไป
เอาหมดเอาอย่างมาใส่เอา
ใช้ถุงได้ถุงยาง
โอ้ ไปซ้อมเอาก็ได้อยู่ไอ้โอ้ก็ยังเอาไปซ้อม
งามเนาะ แบบน้ำพดก็สบายเนาะน้องปลาก็อยู่นี่
ใส่หมวกไหมอ่ะผมไม่ได้เอามาให้จับในหมวกเอามาให้ใส่เลย
<laughs>
ใส่หมวกไปจับอย่างหักไหม
เขามาเก็บกับน้องกุ๊กกิ๊ก2คน
อ่ะ ไป แม่เก็บมาเก็บ
ป้าผักอะไรจะมันงาม
แม่ที่คุณได้คืออันนั้นคือ
พูดนะ
เอาโลดลกเอามือนั่นแหละไปซ้อมเอาก็ได้หลายอยู่เลย
โลนึงเท่าเดิมนี่นะ
นี่หยัง
มาเก็บผัก
ป้าบักเผ็ดเพิ่น
เอาให้ละล่ะ
นี่นะ
บ่เพิ่นบ่ได้เอาโลเขาเด้อ
นี่ทุกคน
เอื้อยบ่ทันไปขายช่วงนั้นอีน้อยเป็นไข้แล้วบ่ทันไปขายแล้วมันแก้บ่แล้วก็กินได้ซ้อมเอาซ้อมเอา
บักเผ็ดเพิ่นจะเป็นงาม อันนี้ปลูกอะไรอันนี้
คูดมักเผ็ดออกเด้
เออ
ไปลกเอาหมดโลด
อันนี้คอคือเป็นตุ่มแท้
มดคันกัด เอาผักบงด้วยคุณหมอ
ผักบงมันจะเป็นงาม
เอาผักบงนี่นะ
เนาะคักเนาะ ผักบงคนจะเป็นงาม หอมปลอมแก่แล้วเนาะ
ลกเอาโลดลกเอาไปซ้อมเอาแต่พอไปซ้อมแบบนี้นะอันนี้เนาะ
เออแบบเออก็หันอยู่
เอาหมดโลด
ลกๆก็ไปเลยตี
เออลกโอ้ยตัวก็ไอ้นั่นนี่เอาระบบง่าย
บ้านเอาเพื่อไปซ่อมมันได้มันยากมันโดนแล้วนะโอ้ฟาวเนี่ย
คันซุปตัวเอ็นนี่หันไหวก็ซุปตัวไปแล้วซุปตัวไปยุ่งยากยุ่งยากยุ่ง
เอาจุเพิ่นก็ไปซ่อมคือเก่าดิ
นี่เอ็ดแบบนี้ละสบาย
จุเพิ่นจะไปซ่อมอีกดิ
ถ้าซุปตัวลกไปแล้ว ไปซ้อมหลายคนซ้อมที่กัน
ดีแม่ ไปพากันเก็บบ้านนี้นะ
เอาดูอย่างที่เป็น
ผักบงนี่ง่ายอยู่ดอกเนาะ
งามบ่ง่ายด้วยมันลกบ่ได้น่ะเดี๋ยวนี้แตะออกก็จังมาเอาเฮอนี่ เก็บน้องน้องน้องหยังก็ อีกเอา
<laughs>
เก็บยากก็มันลกบ่ได้มันบ่ได้หดน้ำมันดิ
แต่ว่ามันงามเนาะ
งาม
กินบ่เลยค่ะตำบักหุ่งเนาะกินเนาะ
ตายรถคงแม่แอบแตก
<laughs>
เอาไปซ้อมเอาเด้อ ตัดกล่องเอาอย่างมาใส่ใส่เอาไหม
นี่เอาถุงมาใส่ก่อน
ใส่ใส่แล้วก็ใส่ไว้ห่ม เดี๋ยวก็เหี่ยวปันพัก
เอาจัก2 โลเดี๋ยวเพิ่นว่าสิ
เอาตรงนั้นมา
แม่น ลาเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเคลียร์กับเพื่อนเองเด้อ เฮาบ่ฮู้เรื่องนำได้อันนี้เพิ่นสั่งมาก่อนนี่นะ
เอาโลดเอาเอาไปโลด
เดี๋ยวไปยังตุกกับน้องกิ๊กกับสิเก็บเนาะกูกิ๊กกำลังเก็บอยู่
อิมบ่ไปเก็บเลยอิมมาเพชรนะอิมเอาไว้ฮ้อนมือได้
เก็บงามๆกูกิ๊ก
จริงให้งามจังเด้อมันแข็งดิน
แล้วบ่เฮอมียาเดินปนนำนะ ห่วยไม่เท่านั่นสิเก็บมาเพชรวะ
เพิ่นสิบุติว่าหลักกีฬาไปนั่น
แม่นดูขี้ร้าย
เขาหอมหอมอยู่
อุ้ยเพิ่นว่าเอาไปบ่ฮู้แล้วเพิ่นบอกไว้ซั่นติเด้อ ท้องได้ลาเนาะ
ไอ้โดนมาเอาเฮ้อล่ะ บ่ยันว่าเพิ่นสิติหันเพิ่นบ่ได้เอาเงินเอาคำมันเด้อเอาไว้มันก็สิแก้ปะดิมละล่ะ
เออ
เอาไปกินเนี่ยเป็นประโยชน์
อุ้ยเนาะไอ้เกี้ยนค่ะนี่นะเอาถ้วยมาดีๆเนาะ แต่มึงพุ่งเอาถ้วยมาดีๆ
จุ่ม
เออแม่นป้าจะมันงามเฮา
ตีส่วนบ่กินจุ่มบ่
แม่น อ่ะซีนจุ่มเนาะคือสิคักเนาะ
ใส่ถุงยางแล้วตุ๊ก ไปเมียนไว้ห้องบุญ เดี๋ยวมันสิแห้วแล้วมันบ่น่าแซ่บ นกนี่บ่ได้มันแน่นแล้วมันค่า มันนกนี่ฮะ <laughs> ขนาดมันเก็บผักเอาชวนแซะเอา
<laughs> เก็บผักก็ได้ใส่สวน
เอ็นนี้ก็เอาไปขายแต่ละเทื่อก็ไปเดือน
มันจะเข้าไปซ่อมเอา
ชอบเอาอยู่ห่มพุ่น มันลกบ่ได้มันดินเหนียวเด้ มัน
จุดพุ่มวะ
จะโดน
แม่เนาะคือซื้อตลอดเนาะ
เห็นเตือบแล้วก็ ลูกจะลิ้นได้ลูกนะ นี่โลมละเห็นบ่ อันแม่
โอ้ <laughs> จะเป็นผู้งามดิ ไหมบอกกุ๊กกิ๊ก
มันเป็นไข่เลย หูโล
นี่ทุกคนพากันได้บักหลายๆแล้วเนาะ ก็สิพากัน เมื่อซึ่งอันนี้ก็เอาแล้วละอันนี้ เอาบออีกอันนี้
หัวเสือ
พอแล้ววะ
ค่ะ
ตะเจ้าเอาแล้ววะ
ตรงส่วนแล้ว
เออเสื้อเอาแล้ววะไป <laughs> ป้าท้องฟ้าอากาศดีมาก เดี๋ยววันนี้น้องตุ๊กก็จะเมื่อแล้วทุกคนไป เราก็จะกลับบ้านกันนะคะ
ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้ได้ไล่กันก่อน
ตัวนี้หายัดคัดดิ กี้บงแกไปไหมอยู่ ไป เอาธงก่อนเนาะเนาะ
ลาบปาก มาสิย่อเหอะ
นี่เก็บได้หลาย ดาววิ่ง
ยกแค่ยกวาสิ
ไปเมื่อ ได้ไปซ้อมอีกเมื่อแรงนี่ก็ต้องได้มาเอ็ดเวียกช่วยเพิ่นเนาะทุกคน ต้องตุกก็ได้มาช่วยเวียก
ฮอตดองมืออื่น
เพราะว่ามื้ออื่นแม่นดองอ่ะเด้ ค่าดองหันถ้าเป็นเงินลาวนี่ก็จะตกอยู่ที่25 ล้านบ่ถ้าว่าเป็นเงินไทยนี่ก็จะตกอยู่ประมาณ100,000 แสนบาทของคนไทยเนาะคนเนาะแสนบาทจะประมาณนี้มีคนถามหลายน้องตุ๊กก็เลยตอบให้ซะ ขอบใจเด้อหมอกันเด้อ
แม่นยังเกาะ
พูดกับบ่อยากเอาไปแล้วเนาะ
มาพี่มาพี่
เงินเอ้ย เงิน
อุกิก อุกิกเป เอาตามตก ฮ้อนๆทุกคน ฮ้อนหน้า แต่ว่ามีลม เดี๋ยวนี้นะอากาศบ่เย็นแล้ว อากาศฮ้อนฮ้อนแหละ จักเป็นแนวใดอากาศคือว่าฮ้อนตลอดแท้ โอ้ นี่ไปว่าแล้วน้ำจังเดี๋ยวก็ต้องตก โอ้หมูให้เอาบุรอน
ทิมเลยว่าสัน
ก็เอาตัว
รอคนแม่คนรถก็ระบอ
แล้วแต่ตัวแล้วตัวเผยตัว
หนักเนาะ
ตัวบ่บางอะจับเอาเอง
บ่มีเกลือไก่ได้ผู้เฒ่าดิขี้เมานี่ แต่ล้ำไปเลยเด้
เป็นจักโล
3 โล 2 โลครึ่ง
2 โลครึ่งว่ะ อ่ะเดี๋ยวพันเอ้ยจังเด้อเงินไปเอาน้ำเพิ่นเด้อเอาจังเด้อ เดี๋ยวบ่ทันเท่าจึงลงถามเพิ่นเธอเด้อ2 โลครึ่งเนาะ
ไม่3 โล
ถึก3 โลแม่นบ่ แต่ว่าขี้ดินกับอันนี้มันแม่นบ่ พอได้ซ่อมก็เลยหักออก โลเท่าเด้อล่ะ
9,000
โล5,000ผักบงโล5,000กีบอ้อ ค่าละหนักเหลือเกิน โอ้ ป้าพากันไปแบบบ่เอากระแจรถเพิ่นออกเลย
เจโรเซียสิ
บ่อยู่นี่แหละบ่เพราะว่าบ่ได้เอาออกเลยดิ
นี่มีหัวไป
<gasps> น้องตุ๊กหัวน้องตุ๊กจะไว้หัว <laughs> นี่เซ นี่แบบสุดแขวสุดปากเลยค่ะ
ใครนี่สิเป็นคนตายอยู่นี่นะ
เอาอย่างไรมัดไหม มัดดู โอเคเนาะทุกคนวันนี้น้องตุ๊กก็สิขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะซึ่ง ฝากทุกคนติดตามต่อไปเด้อว่าประเพณีลาว ก่อนที่จะแบบได้เอากันนะประเพณีลาวเพิ่นใส่ อย่างแน่แล้วจะมาบอกให้ทุกคนรู้เนาะแล้วน้องตุ๊กก็จะให้ทุกคนเบิ่งช่องตัวนี้น้องตุ๊กก็จะขอตัวกลับมาเหือนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ Subscribe <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
บาย